มาห้ามดูนะห้ามดูนะ
걱정 마세요.
เน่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 อย่าดูนะ ว้าว อันเดอร์โอเคอันเดอร์เออ ในวันนี้เราจะมา inbox ของเล่นอินโฮขนมไข่ แล้วมาอย่าเราจุก
มัน
เอ้ามันไม่เอาคาวีมาด้วยอ่ะ ฉีกเลย ดูข้างในว่าอินโฮจะได้การ์ตูนอันไหนใช่ไหมลูก
아이,
การ์ตูนจะมีประมาณนี้นะจ๊ะแน่ๆ
뒤집어.
서로 바뀌잖아. 나도 전학 가고. 나 핀이 삼 일째 내 리플라이 사진도 생겼네.
อ่า ข้างในมีกี่กล่องแล้วมัน
난 지금 편의점 찾았어.
나도 들었어.
หนึ่ง
고등 교수님 안 된더라고.
유재 교수님 담당자도 아니야?
맞아.
สอง
고등학교 교수님이랑
สามมีสามกล่องเล็ก
이 차 들 보셨대?
โอ้โหแกะเองเลยเหรอใช้อีกแค่จริงเหรอ 이렇게 해도 남겨봐.
아, 맞아.
찍 이렇게นี่
그 사람 앉아.
ว้าว
이 를 많이 해야 되나 봐.
มีสามไข่ไข่มีสามฟอง
아, 리플 찐
예, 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 예.
열어 열어 오 케이.
수업 음악을 해야 하는데? 아, 태평양도 못했겠지?
이렇게 해도 나 여기 있어.
집에 가셔서도 무리하지 마시고 푹 쉬셔야 해요.
할 수 있어?
이번 주도 질투일 있으시면 바로 불러주세요.
응. 쉬워.
네, 그럴게요.
อุ้ย 했다 했다 했 어.
실장님도 갔다 왔다면서?
했다
와, 대박!
한번 피곤하면
여기 여기 이거 과자 이거 초콜릿
나한테도 연락
จะมีช็อกโกแลตแล้วก็ของเล่นนะจ๊ะอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
해. 이것 도 하 나 우리 번호도 나니까 단톡방 하나 만들었어요.
มามา도와줄게. 나는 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 나는
우리 반에
나는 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 눈 감아 눈 감아.
음,
와
학교는 수동전에서
ว้า
지금
ได้ตัวสีเขียวนะจ๊ะสีเขียวอันไหนอ่ะ
나도 눈 마다 편안한 티에마이가 장난 아니야.
ตัวสีเขียวน่าจะอันนี้ตัวนี้
엄마는 내 얘기 좀 하지 말라.
ตัวนี้นะจ๊ะได้ตัวนี้
찾아보니까 얘네만 도 되겠네.
นี่เขาชอบมากเลยไหมเนี่ยทำยังไงก่อนประกอบยังไง
그 동네 집에.
아, 짱 부 럽다.
ก่อน
맨날 만들어 놓고 맨날 엄마도.
นี่พอบ้ามาดูเก
응?
아, 우리 부모 님
เอาหน้าประกบหน้าก่อน
외국에 계셔.
부 모님 미국에서 세 탁소 하셔.
นะ อืม
어? 어떻게 알았어?
나무위키에 엄지 치면 다 나와.
야.
음,
อ่าตัวดำปิดปีเลยตัวนี้ <laughs> แล้วก็ใส่กำบัง
그 전에 엄마가 너 찐빵 보내준다고 너 집 주소 좀 알려.
เจเด
어? 지금?
เหมือนเลยเจเด
아니, 나는 나도
ตัวที่หนึ่ง
아니 근데 만두도 아니고 왜 찐빵을 보낸대?
네, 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 네,
นี่เรา
아니 엄 마가
네,
ชอบ
물어보니 까 너 학교 한다고 했대.
네, 네,
อันนี้ควาจาอยู่แกช็อกโกแลต
진짜로 괜찮아. 어, 진짜 부럽다.
ช็อกโกแลต 먹을래?
우리 엄마가?
네,
어,
먹어?
초등학교
네,
때 비싼 옷이랑
ช็อกโกแลต 이야.
고등학교 졸업하면 무슨 코 사더니 가격 하시던데?
야, 야,
우리 엄마 내 졸업식에 한 번도 안 왔는데.
이거 이거 뭐야 이거 뭐야?
너 뭐가 부럽냐?
아, 네. 이거 초콜릿이야. 밥 먹어야?
너 뭐가 부럽냐?
응,
응.
응.
너 뭐가 안 좋 냐?
응.
미국에서는 제일 안 좋지.
짜잔.
아 그렇지.
เย้ยช็อกโกแลตเป็นอย่างนี้จ้าตะเดน
뭐가 뭐냐? 엄마 가 좀 좋지.
먹 어
아, 그렇구나.
이거 이렇게 해야지. 찜. 아.
안 먹어?
나 간다.
เอาใส่แมงจำโก้ของเขาอร่อย
엄마,
แต่แดงอ่ะทาเอิมทาเอิมแต่แดงไข่ใบที่สองเอาเยอะเลยเยอะเลย
우리 교수 님 수술 잘하는 건 되게 유명해. 엄마 수술 은 눈 감고도 할걸?
อุ้ย เปิดได้ไหมอุ่นตื่นเต้นหลาย
알지? 근데 너 수술 있다면 안 가봐도 돼? 엄마 드라마 보고 바로 가야 돼.
แกได้ไหมเอามาทัวจุเกะ
잘할 수 있지? <laughs> 내가 하나
โอ้อยากทำเองว่ะ
선생님들이 하는 거지. 한 시간이면 끝나.
이렇게 해야지 마.
칼 좀 자고 일어난다고 생각하고.
이렇게 แต่เรนช็อกโกแลตมีช็อกโกแลต
응, 고,
อืมช็อกโกแลตเอาใส่แมงจังโก้
엄마, 이따 봐.
เต้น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 อันนู้นกลับมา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 ห้ามดูนะห้ามดูนะ
걱정 마세요.
เต้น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 อย่าดูนะว้าวสไปเดอร์แมนเอาแบ็คแมนแบ็คแมนได้ได้ตัวสีฟ้าสีน้ำเงินเป็นแบ็คแมนนะจ๊ะอินโฮได้แบ็คแมนนะจ๊ะเพื่อนๆมาดูดิ
엄마, 엄마,
โอ้ได้ตัวไหนอินโฮอ่ะเหมือนตัวไหน
아빠, 아빠, 응,
ตัวนี้อะจีใช่เปล่าหาดูหน่อยให้มามาดูหน่อย
엄마, 엄마, 아,
มาประกอบให้
아빠, 아빠,
เออใช่เลย
잘 부탁드려요.
응,
โอ้โห
아,
ชอบอ่ะเอามันใส่
월,
큰 수술이 아니라.
ถือวะนะ
그냥, 네,
저 선생님,
มันไม่ถูกนะเนี่ย
엄마,
지금 엄마가 추운 걸 너무 많이 싫어하 셔서
자, 응, 엄마,
ถูกแล้วใส่แบบนี้แหละ
끝나고 나올 때 면포 몇 개만 덮어주실 수 있으세요?
아, 네, 알겠습니다.
แต่นี่ไงได้สองตัวแล้วนะจ๊ะสองตัวแล้วนะจ๊ะนี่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 อีซอ
엄마,
산이들이
อันนี้ใส่ถังขยะ
어린이집 갔다 왔지?
응, 응,
많이 더웠어?
ตัวใหญ่เหรอ
응,
อันนู้นกลับมาอันนู้นกลับมา
엄마 이제 진짜로 금방
อันนู้นกลับมาห้ามลืมตาอันนู้นกลับมา
어, 언젠 가 면
อันนู้นกลับมาอันนู้นกลับมาอ่ะยังยังยัง
한 번, 두 번 자면 집에 갈 거야.
จะกลับมาอันนู้นกลับมาอันนู้นกลับมา
원래 네 번 자고 가려고 했는데 우리 산이들이
ห้ามดูนะ ห้ามแอบดูนะ
그냥 눈 떴어.
ไอ้อย่าเพิ่งดูดูกลับมาดูกลับมาเอาจับละแต่แดดว้ายได้ตัวเดียวได้ตัว
응, 엄마, 응,
อะไร 이것도 똑같았네แบ็คแมนเลยอ่ะโอ้ my god ทำไม่หมานเลยอ่ะ
어?
เอ้ามันมีอันนี้ด้วยเหรอมันมีเชือกด้วยนะเดี๋ยวมันไม่ดูก่อนทุกตัวมีเชือกเหรอหรือยังไงอันนี้ไม่มีเชือก
엄마, 엄마,
ไม่มีเชือกนะ
응,
ประกอบใส่กันสิลูกเอาใส่กัน
엄마, 엄마, 그, 엄마, 엄마,
อ่ะ
이게, 이게,
เออนี่ไงแบ็คแมนนี่ไงลูกเหมือนกันอืมกับเมื่อกี้โอ้ยโทไม่หมานเลย
응, 응, 엄마, 응,
ตัวซ้ำยังไม่หมานเลยว่ะ
응, 네, 엄마,
เอามาชอบอันนี้นี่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 ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเอามาชอบอันนี้
응, 고, 고,
ตัวซ้ำอีกแล้วจ้าเอ้ยเอามาชอบตัวนี้อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะโจ๊กเกอร์ไง
마마, 이게, 고, 고, 마마.
내가 손목이 잘 보면서
อ้าวมีแปดไข่นะเอ้ยมีเก้าไข่เมื่อเอาออกมาก่อน
손목
ดึงออกมาที่ลูก
아 예
นี่
다른 증인은
랩도 깨끗하고 특별한 증상이 없으세요.
แกะแรงๆก่อนแบบนี้ ดึงอ้ว
그러니까.
ช็อกโกแลตไปใส่ตู้เย็น
어떻게 해야 할까?
그래.
อืมนุ่นกลับมานุ่นกลับมาหันไปหากล้องนุ่นกลับมาเอามือปิดตามือปิดตาดิ
네,
เอามือปิดตาดิมือมือปิดตานุ่นถัดตาถัดไปโอเค
많이 걱정해요. 의학적인 설명은
อ่ะห้ามดูนะห้ามอะไรเนี่ยไม่ เอาดิ
조금이라도 의사가 있나요? 그
เอ็นเต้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 น
빨리 맞추고
하나 둘 셋
들어
ว้าวตัวอะไรวะ
그래서
응. 이거
아니야.
뭘 해야 될지 모르겠네.
아니야?
이거 거가
아, 이거 한번 주죠?
그래. 아, 사진 다ประกอบไว้
필요한
아니야. 이거 봐봐. 어, 이렇게.
엄마, 응.
음.
어?
อะไรเนี่ยให้เป็นอย่างนี้
수술 설명이요.
นี่
내가 이렇게 좀 동의서만 좀 해줘.
ตัวนี้ได้ตัวใหม่แล้วนะจ๊ะ
아니요.
마마,
พี่หัดยาง
마마, 뒤에 또.
제가 하겠어요.
อ่าชู
응.
비슷해 두 개야지. Same two. 내 입 열어 아니면 오늘? 응? 더?
응.
다리 갖고 와. 앉아 이렇게 안 돼.
오빠는 어디든 어떻게 깨끗하고 혹은
마마, 마마,
오, อย่างนี้เพื่อนๆก็อยากเล่นนะพี่
veena
อ้าว
이십 분 만에 끝났다는 거 보니까 별 문제는 없을 것 같아.
อ่ะเดี๋ยวรอนุ่นกลับมานุ่นกลับมาหันไปหากล้องเลยน้องขี้โกง
마마, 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 마마.
또 엄청 예쁘게 잘 닫았더라.
โอเคนุ่นกลับมานุ่นกลับมาเต้นเต้นเต้นเต้
피 많이 샌다고 하신 거 생각나서 수술방에서 나올 때 응급했는데.
น เต้นเต้นเต้นอุ้ย
너가?
อุ้ยอุ้ย
야, 너도 한 거야.
อุ้ย
어?
อ่ะ열어봐 열어봐
아무래도 되는데.
เต้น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 야 내ตัว
많이 아파?
이 백맨 세 개야 백맨 세 개야 와.
마마, 아지?
아니야 อันตัวนี้เลยอ่ะทำไมได้แต่สีเดียวอ่ะเออ
어머니 많이 아픈 게 맞습니다.
뭐니까?
수술 직후라 갈비뼈랑 날개짓이랑 막 쥐어짜는 것 같은데
ได้ตัวสีซ้ำอ่ะ
뭐가야?
앞으로
เอามาตุ่ม ละ
서너 시간은 더 아파할 거예요.
응,
당분간은 안 괜찮아요.
하나,
ได้สีซ้ำว่ะโหโอ้ได้สามตัวคุณ
마마,
아니, 내가
ครับ
이거,
주치할게.
이거,
어차피 할 일 없고.
이 여기잖아 여기.
어디?
응 나중에 나중에 이거. 응. 또?
마, 이제,
엄마, 나 가볼게.
응,
엄마, 아프면 참지
더 열어?
응,
말고 여기 사배한테 말해. 진통제 줄 거야. 그치? 엄마,
응,
안녕.
응,
응, 열어.
어? 엄마, 왜?
아니 이거 괜찮은데 이거 여기지.
그건
땐
마마, 마마,
땐 เออเอาเอาให้เพื่อนๆดูด้วยชินกูตัวพาเต้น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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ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 หัวสั้นหัวคอนอุ้ยอะไรอ่ะโอ้ยโทไม่หมานเลย แป้งแมว
짠, 짠.
แต่แนนได้ตัวเดียวเหมือนกันเลยอะตัวนั้นเหมือนเดิมว้าย
점심 드신 지 한
ตุ๊กตาเทเลยเนี่ยเฮ้ยตุ๊กตาเทเซกินนี้กินเลยเนี่ยเอาไปให้เพื่อนด้วยเหรอ
마마, 제,
นี่โอเคตัวเดิม
제, 어, 이게 이건.
음 맞아. 이놈 맨날 이거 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 이거. 끝까지? 응?
엄마, 엄마, 엄마,
응.
엄마,
끝까지?
응.
갑자기
아, 그만เหรอ
예상치 못한 일이 생겨서
พอแล้ว
고생 많이 하셨네요.
이거 어,
엄마,
하나 남았어요.
응,
이거.
선생님.
응,
네?
응,
아, เปิดให้หมด เปิดให้หมด 앉아 그렇게 안 돼.
사실은 내일 아침입니다.
갖고 와, 다
오늘 자정부터 금식이고
หันไปทางนู้นหน่อยให้เพื่อนๆดูด้วย
내일 사절 끝나고 두 시간 동안은 식사 못하세요.
อ่าเพื่อนๆอยากดู พี่โฮจะแกะไข่ให้ดูนะฮะ
그래서 지금 밥 안 드시면 새벽에 빨리
แกะรอเลยอ่ะไม่แยกช็อกโกแลตออกให้
그러면요. 이 와중에 배고픈 내가 너무 끔찍하대요. 엄마가 맞나 싶어서.
มาโทรจุกเกนู่นนู่นไปเอานั่นไปเต้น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 
우리 언니도 그랬거든요.
이거 안 빼도 돼.
되게 잘 안 웃는 사람인데
안 빼도 돼요.
응,
음.
그래요?
아니야.
내가 엄청 울면서 그랬어요.
그 여기잖아, 여기.
응,
다음날 아침에도 눈 뜨자마자 또 배고프다고 막 울었어요.
딴 딴 딴
나처럼 아기도 배고픈 거면 어쩌냐고.
응.
자기가 밥 안 먹어서 아기도 아무것도 안 먹는다.
딴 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 딴ว้าว
근데 아기가
เฮ้ยเชโนคุย อ่ะ 이거
필요 없다고 말했는데도요.
응,
안 먹더라고요.
ได้ตัวอื่นแล้วนะนี่ประกอบให้นะ
응.
ก็ถือบนนี้ถือบนนี้
벌써 일 년이 더 지났는데 아직도 그날이 가끔 꿈에 나오는데
นี่ทำไงอ่ะ
진짜 억지로라도 그렇게 많이 슬프더라고요. 이런 생각이라도 안 하면 좋잖아요.
โอ้ยอุ้ย
우와, 우와,
ว้าได้ตัวเดิม
리어?
อยากได้โจ๊กเกอร์อ่ะโจ๊กเกอร์อะจีบัจจิมาก็ว่าอ่า
마마, 마,
이거
마마,
어
이거, 이거.
เฮ้ยได้ตัวเดิมเมื่อกี้ก็ได้แล้วเอามาที่มาปะลิ
네, 네.
อันนี้วางโทรศัพท์ได้ด้วยนะเขาบอกอย่างนี้ อ่ามาจิมากให้เพื่อนๆดูด้วยนะอินโฮมาจิมากแล้วนะเพื่อนๆนะ
네, 마.
เต้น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 
마마, 네네.
แอนกลับมา
정도,
โจ๊กเกอร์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 
네네.
โนโนกลับมา
응.
할 수 있어? 엄마 도와줄게.
안 아파? 응. 왜 안 땡겨?
응. 수술을 잘해줬나 봐.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย뭐야อุ้ย 뭐야 이 뭐야 와
진짜 딱 좋나?
อะไรวะโจ๊กเกอร์ไม่มี
우와.
너네 둘이 제일 친하다며.
นี่ตัวนี้ นี
언니도 바빴어?
่
마마,
어제
마마,
나 이거 있어.
ไอตัวนี้ตัวดำดำ
마마, 마마,
ครับ
어떤 수술?
이거,
นี่ก็หมดแล้วเก้ากล่อง
음.
เก้าลูก
아니, 누구 교수님 수술이냐고.